สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์มาให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ นี้จะเป็นการเปิดตัวรถใหม่ของค่าย Audi นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่นี้ก็คือ Q3 Sportback 2022 ซึ่งเป็นรถยนต์แบบ Crossover SUV ตัวถังรถเป็นแบบคูเป้ 5 ที่นั่งขนาดกระทัดรัด ที่สามารถขนของได้เยอะและสะดวกอีกทั้งยังสามารถลุยได้ดีกว่ารถคูเป้แท้ๆ โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่น 35 TFSI S-Line ขับเคลื่อนล้อหน้ากับรุ่น 40 TFSI Quattro S-Line Black Edition ขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่วนสีนั้นมีเลือกถึง 6 สีเลยทีเดียว ดูเรื่องดีไซน์ภายนอกนะครับ โดยด้านหน้าของรถ Audi Q3 Sportback 2022 จะเหมือนกับ Audi A3 2022 แต่สปอร์ตกว่าจากการใช้แนวหลังคาลาดต่ำและเสาดีเอียงมากกว่าเป็นพิเศษทำให้ดูปราดเปรียวแบบรถคูเป้ ส่วนมิติตัวถังนั้นมีความยาว 4,500 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,843 มิลลิเมตร ความสูง 1,567 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,680 มิลลิเมตร ส่วนอุปกรณ์รวมถึงการตกแต่งในชุดไฟหน้าไฟท้ายทรง L shape กลับหัว ซึ่งเป็นแบบ LED ทั้งหมด พร้อมกับชุดตกแต่ง S-Line ล้อขนาด 19 นิ้วในรุ่น 35 TFSI S-Line แต่รุ่น 40 TFSI Quattro S-Line Black Edition ได้คิ้วตกแต่งราวหลังคาสีดำกับล้อขนาด 20 นิ้วเป็นมาตรฐาน ส่วนของห้องโดยสารนั้น Audi Q3 Sportback 2022 ใช้ชุดคอนโซลหน้าเล่นทรีทเมนต์ด้วยรูปทรงเรขาคณิตเอียงเข้าหาคนขับ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล Virtual Cockpit ขนาด 10.25 นิ้ว ส่วนจอมัลติมีเดียนั้นมีการออกแบบให้กลมกลืนไปกับแผงคอนโซล มีขนาด 8.8 นิ้ว เบาะนั่งคู่หน้าแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้า เบาะหุ้มหนังมี 2 สี คือสีดำกับสีเทา ขึ้นอยู่กับสีของตัวถัง เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของท้ายรถจาก 350 ลิตร เป็น 1,400 ลิตร ระบบแอร์อัตโนมัติแยกปรับได้ 2 โซน และมีฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี ดูในด้านเครื่องยนต์นะครับ มีถึง 2 ขนาดได้แก่ รุ่น 35 TFSI S-Line เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 1.4 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ที่ช่วง 5,000 ถึง 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ที่ช่วง 1,500 ถึง 3,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 9.3 วินาที ความเร็วสูงสุด 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 13.7 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่น 40 TFSI Quattro S-Line Black Edition เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 180 แรงม้า ที่ช่วง 3,900 ถึง 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ที่ช่วง 1,400 ถึง 3,940 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 สปีด ขับเคลื่อน4ล้อ เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 7.8 วินาที ความเร็วสูงสุด 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 12.6 กิโลเมตรต่อลิตร ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Audi Q3 2022 ติดตั้งถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ระบบป้องกันล้อล็อก ABS เบรกมือไฟฟ้า ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน กล้องมองภาพด้านหลัง ด้านสีของตัวถังนั้นมีให้เลือกถึง 6 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ สีขาว สีดำ สีเทา สีส้ม สีน้ำเงิน และสีเงิน ราคาจำหน่ายนั้น Audi Q3 Sportback 35 TFSI S-Line ราคาอยู่ที่ 2,649,000 บาท Audi Q3 Sportback 40 TFSI Quattro S-Line Black Edition ราคาอยู่ที่ 2,999,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจก็ลองไปชมตัวจริงที่โชว์รูมได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ